ลิเดียโพสต์ออกจาก ICU แล้วได้อยู่กับแมทธิวเป็นครั้งแรก สำหรับสาวลิเดียนะคะก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าห่างกันมาอาทิตย์กว่าตอนนี้เดียกับพี่แมทได้อยู่ด้วยกันแล้วค่ะมีกำลังใจดีขึ้นเยอะเลยค่ะอาการช่วงแรกของเดียที่เข้าโรงพยาบาลคือไม่เป็นอะไรเลยที่บ่งบอกชัดเจนว่าเป็นหวัดไม่เจ็บคอแล้วไม่มีน้ำมูกเลยไม่ไอแต่มีไข้37กว่าก็เลยทำให้คิดว่ากำลังจะหายจากการเอ็กซเรย์วันแรกก็ไม่เห็นอะไรในปอดสัญญาณทุกอย่างดีหมดแต่คุณหมอท่านสั่งทำ CT สแกนวันรุ่งขึ้นผลออกมาคือไวรัสเข้าไปในปอดแล้วแต่ไม่แสดงอาการเลยเดียไม่หอบไม่เหนื่อยระดับออกซิเจนดีหมดแต่ปอดเริ่มอักเสบเดียถูกย้ายไป ICU เพื่อเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดและเริ่มทานยาทันทีเดียรู้สึกแข็งแรงดีทุกอย่างหายใจได้ไม่มีอาการหวัดแต่มีผลข้างเคียงจากยาที่ทานเพราะค่อนข้างแรงและเยอะอาการจากยาก็จะมีเวียนหัวคลื่นไส้ท้องเสียไม่อยากอาหารและตามัวเหมือนสายตาสั้นก็ต้องพยายามทานข้าวให้ได้เพื่อจะได้ทานยาหลังจากเริ่มยาและอยู่ ICU มา 5 วันเดียไม่มีไข้แล้วสัญญาณทุกอย่างดีเอ็กซเรย์ปอดดูไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงก็ได้ย้ายออกจาก ICU ตอนนี้ได้อยู่ด้วยกันกับพี่แมทแล้วค่ะอาการของพี่แมทแตกต่างจากเดียพี่แมทไปถึงโรงพยาบาลวันแรกๆมีไข้และคัดจมูกและมึนๆหัวนิดหน่อยแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีไข้ไปอีก3วันตอนนั้นไม่ได้ทานยาก็คิดว่าเริ่มดีขึ้นแล้วปล่อยให้หายเองได้แต่หลังจากนั้นไข้กลับมาใหม่และท้องเสียหมอรีบเอ็กซเรย์ก็พบว่าเริ่มมีอาการปอดอักเสบเหมือนเดียพี่แมทจึงเข้า ICU และเริ่มทานยาทันทีหลังจากกินยาตอนนี้ทั้งคู่ไม่มีไข้แล้วและออกจาก ICU แล้วตอนนี้คุณหมอและพยาบาลทำงานกันหนักโดยที่ไม่ได้กลับบ้านกันเลยขอความร่วมมือจากทุกคนให้อยู่บ้านอย่าออกไปรวมตัวกันเป็นกลุ่มข้างนอกถ้าจำเป็นต้องออกก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังพยายามหลีกเลี่ยงที่ที่คนเยอะๆช่วยกันนะคะเราจะได้ผ่านมันไปได้ค่ะ เรียกได้ว่างานนี้นะคะแฟนคลับก็หายเป็นห่วงแล้วล่ะค่ะเพราะทั้งคู่นั้นอาการเริ่มดีขึ้นนะคะทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่นั้นหายป่วยไวๆแล้วกันค่ะและเราทุกคนนะคะก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันป้องกันตนเองค่ะเพื่อที่จะได้ไม่มีเชื้อมาแพร่ระบาดกระจายไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะคะเราสามารถยับยั้งได้ค่ะถ้าเราช่วยกันนะคะและถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ